โดยรวมเท่าที่ผมลองจับ ผมชอบดีไซน์ ดีไซน์โดยรวมสวยมาก ผมคิดว่าสี rainbow เนี่ยน่าจะสวยกว่านี้ ดีไซน์โดยรวมเนี่ยถอดรุ่นท็อปมาเลย นี่คุณจะได้เลยครับ หลักๆ Snapdragon หกเก้าห้า แบต สี่พันห้าร้อย ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ กล้องหลัง สาม เลนส์ หกสิบสี่ ล้าน กล้องหน้า สิบหก ล้าน ด้านหลัง เวลามีคนโทรเข้ามา หรือว่ามีการแจ้งเตือน มีลูกเล่น มีไฟแจ้งเตือนมาให้เราด้วย เจ๋งมากๆ แกะกล่องวันนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งคลิปที่รวดเร็วว่องไวอีกแล้วครับทุกคนครับโอ้โหช่วงนี้ตลาดสมาร์ทโฟนในบ้านเราสู้แบบดุเดือดจริงๆครับล่าสุดครับ Oppo มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กับสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นในระดับ Mid Range ต้องย้ำว่า Mid Range จาก Oppo ครับเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นที่สามในตระกูล Reno เจ็ด Series ของ Oppo ครับไวมากนะแป๊บเดียวเข้าเจเนเรชันที่ เจ็ด แล้วนะครับวันนี้เราอยู่กับ OPPO Reno เจ็ด Z ห้า จี นั่นเองครับรุ่นนี้เตรียมเปิดตัวในบ้านเราเร็วๆนี้คิดว่าในวันที่สามมีนาเพื่อนๆน่าจะได้เห็นราคาอย่างเป็นทางการกันรุ่นนี้บอกเลยน่าสนใจมากครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นสเปคกล้องดีไซน์หรือว่าสเปคโดยรวมเหมาะมากโดยเฉพาะคนที่หาสมาร์ทโฟน ห้าจี ในช่วงนี้แล้วก็ชอบแบรนด์ Oppo อยู่วันนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมาแกะกล่อง unbox กันแบบรวดเร็วว่องไวเหมือนเดิมก็แล้วกันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ส่งมาปั๊บได้ปุ๊บอัดคลิปเลยเอาว่าเราจะไม่พูดมากเจ็บคอเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่า OPPO Reno เจ็ด Z ห้า จี รุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับหน้าตาแพ็กเกจกล่องของ OPPO Reno เจ็ด Z ห้า จี ครับทุกคนครับนี่ฮะทุกคนครับสวยไหมบอกได้เลยว่าเลิศเธอสีกล่องมาพร้อมกับสีเขียวออกมิ้นมิ้นหน่อยตัดกับสีดำครับเรียบหรูดูดีมีสไตล์แล้วก็ต้องมีสตังค์ด้วยไม่งั้นไม่ได้ใช้ตรงนี้มีคำว่าเจ็ดสลักไว้ตรงนี้มีคำว่า OPPO Reno เจ็ด Z ห้า จี นั่นเองข้างๆมีคำว่า OPPO Reno เจ็ด Z ห้า จี สลักไว้แบบนี้นะฮะข้างขวามีคำว่า Oppo ส่วนด้านท้ายนะครับหรือว่าหลังกล่องจะมีบอกรายละเอียดต่างๆรุ่นนี้รองรับการรับรองจากกสทช.เรียบร้อยนะฮะมีโลโก้พญาครุฑสีที่ได้มาคือสี Cosmic Black รุ่นนี้เข้าไทยแน่นอนสองสีคือสี Cosmic Black สีดำเหมาะกับผู้ชายแบบเราแล้วก็อีกสีหนึ่งคือสี Rainbow Spectrum เฮ้ยหลังๆชื่อสีสมาร์ทโฟนเริ่มพูดยากขึ้นไปทุกวันแล้วนะฮะทุกคนแรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับสำหรับในรุ่นนี้นะฮะตรงนี้มีบอกละเอียดคนที่นำเข้ามาแล้วก็มีบอกแรมบอกสีกล้องเป็นการดึงอีกแล้วครับทุกคนครับพอเราดึงขึ้นมาเราจะเห็นกล่องดำๆเท่ๆคูลๆแบบนี้นะครับกล่องด้านในพื้นผิวที่ได้มาเป็นพื้นผิวออกด้านๆสับๆหน่อยตรงนี้มีคำว่า Oppo สลักอยู่แล้วก็ไม่มีบอกรายละเอียดอะไรนะดึงขึ้นมาปึ๊บเราจะเห็นกล่องเล็กๆตามแบบสไตล์มือถือจีนแน่นอนด้านในมีเคสมีเข็มจิ้มซิมแถมมาให้เหมือนหลายๆค่ายเข็มจิ้มซิมหน้าตาแบบนี้ครับเข็มจิ้มซิมน่ารักคิมิโนโตะมากๆเป็นแบบ small size นะฮะแล้วก็มีสมุดการใช้งานรวมไปถึงใบรับประกันรวมเป็นสองเล่มแถมมาให้สีขาวๆแบบนี้ มีเคสแถมมาให้ครับทุกคนครับ เคสเลิศนะฮะทุกคน เป็นเคสใสด้านหลังแต่ว่าข้างๆ เป็นแบบด้านๆนะ ขอรีวิวเคสหน่อย เคสถูกใจผมอย่างแหง ตรงนี้เป็นพื้นผิวแบบด้านๆ เวลาที่เราจับขนาดยังไม่ใส่เครื่อง ดูสัมผัสการจับถนัดมือมากทุกคน แล้วก็ตรงนี้มีสลักคำว่า Oppo เอาไว้ด้วย ด้านหลังมี คิว อาร์ code เคสตรงนี้เลนส์กล้องยื่นออกมาเยอะพอสมควร ตรงนี้มีตำแหน่งปุ่ม power มาให้ ไม่มีการเว้นเอาไว้ เพราะว่าในรุ่นนี้คุณจะได้สแกนนิ้วมือใต้จอ ไม่ได้อยู่ตรงปุ่ม power เหมือนกับหลายๆค่ายนะ ด้านบนนะครับก็มีการเว้นนู่นนี่นั่นมาให้ จุกปิดไม่มีมาให้สำหรับรุ่นนี้ เคสแถมมาดีมาก feeling การจับดีจัดๆเลยทุกคน ส่วนตัวเครื่องนี่ครับมีห่อมาประมาณนี้นะครับ เป็นการห่อพลาสติกขุ่นๆมาให้เหมือนเดิม สี Cosmic Black หรือว่าสีดำก็จะดูหล่อๆเท่ๆ ส่วนด้านหน้ามีบอกรายละเอียดต่างๆครับ รุ่นนี้สิ่งที่คุณจะได้เลยนะสำหรับ OPPO Reno7 Z 5G รุ่นนี้ครับ คุณจะได้การถ่ายภาพแบบ Bokeh Flare Portrait ครับ ชิปเซ็ต Snapdragon รุ่นนี้ที่ได้มา หกเก้าห้า ห้าจี แรงและเล่นเกมลื่นแน่นอน เพราะว่าผม test มาแล้ว ชาร์จไวรุ่นนี้ได้เป็นแบบ SuperVOOC สามสิบสาม วัตต์ แบต สี่พันห้าร้อย แบตอาจจะน้อยไปนิดนึง แรม แปดกิกนะครับ สามารถที่จะเอาหน่วยความจำมาเพิ่มแรมได้อีก ห้ากิกะไบต์นะครับ รวมกันเป็นอยู่ระดับประมาณ สิบสาม กิกประมาณนี้นะ จริงๆ คนเดียวก็รู้สึกปวดหัวแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า ที ยู วี เอส ยู ดี นะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นมาตรฐานการรับรองนะฮะว่ารุ่นนี้เนี่ยมีการตรวจสอบหรือว่าการรับรองมาตรฐานการใช้งานจากทาง ที ยู วี แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครจะรู้รายละเอียดว่าตรงนี้คืออะไร สามารถไป search Google ได้ ซึ่งเอาตรงๆที่ผมเข้าใจเลยก็คือใช้งานปลอดภัยแน่นอน ถ้าพูดแบบไทยๆ ส่วนด้านในอุปกรณ์ที่แถมมา นี่มีอะแดปตู้เอ้ยอะแดปตี้เอ้ยอะแดปเตอร์เอ้ย ถูกแล้ว <laughs> เล่นเองตบมุกเองด้วยนะครับ มีอะแดปเตอร์ชาร์จไวเป็นแบบ SuperVOOC มาให้ หนึ่ง อัน ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์แถมมาให้ในกล่องเลยสำหรับรุ่นนี้ หัวแบนๆแบบนี้แถมมาดีนะ เพราะบางค่ายเป็นหัวกลมใช้งานยากมากนะ แล้วก็มีสายชาร์จมาให้ หนึ่ง อัน หูฟังไม่มีมาให้เด้อ ผมว่าหูฟังเนี่ยที่หลายๆค่ายเขาไม่แถมมาให้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนเปลี่ยนมาใช้หูฟังที่เป็นแบบ wireless หมดแล้วนะครับ หรือว่าหูฟังแบบบลูทูธหมดแล้ว สิ่งที่คุณจะได้เลย คุณจะได้ตัวเครื่องห่อมาหน้าตาประมาณนี้ คุณจะได้เคส หนึ่ง อัน มีอะแดปเตอร์ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์มาให้ มีสายชาร์จ มีสมุดคู่มือ แล้วก็มีเข็มจิ้มซิม หน้าตาแบบ small size คิมิโนโตะมาให้ หนึ่ง อันหลักๆประมาณนี้กับสิ่งที่คุณจะได้ ต่อมาตัวเครื่องครับทุกคน เป็นอะไรที่รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เครื่องสวยมาก รุ่นนี้ดีไซน์ตัวเครื่องนะฮะ ถอดแบบจากรุ่นท็อปรุ่นแพงๆ สองหมื่น นะ Reno เจ็ด Pro ห้าจี อ่ะ ถอดแบบมาเลย ใครที่เพิ่งไปจองรุ่นที่เป็น Reno เจ็ด ห้าจี ไปเนี่ยนะครับ ผมว่ารู้สึกหน่อยๆ แน่นอน ดีไซน์ประมาณนี้ครับทุกคน โว้วสวยจัดๆครับสำหรับ Cosmic Black หล่อเท่เลิศพอเราใส่เคส เดี๋ยวพามาใส่เคสก่อนก่อนที่จะไปดูรายละเอียดต่างๆ ใส่เคสประมาณนี้เลิศ feeling ดีมากการสัมผัสนะครับ พอมันได้ด้านๆตรงเนี้ยข้างๆอ่ะมันรู้สึกว่ามันไม่เหนียวมือเหมือนกับ ที พี ยู ใสๆที่มันแบบครอบทั้งเครื่องนี่ทุกคนตอนที่เราใส่เคสหน้าตาประมาณนี้หล่อนะสีดำหล่อมากเลนส์กล้องไม่ต้องกลัวใส่เคสกันเรียบร้อยนะจ๊ะด้านหน้ายื่นออกมาเยอะพอสมควรแล้วก็หน้าจอติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยฟิล์มใสธรรมดาอาจจะติดรอยนิ้วมือง่ายนิดนึงสวยมากสำหรับรุ่นนี้นะฮะตรงนี้มีสลัก Oppo ด้วยเห็นไหม เท่มากสำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้นะฮะตามสเปคที่เขาให้มาจะมาพร้อมกับจอ หกจุดสี่สาม นิ้วน้ำหนักอยู่ราวๆประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่ากรัมประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กรัมแล้วก็ความหนาตัวเครื่องหรือว่าความบางตัวเครื่องอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่เก้า มิลลิเมตรสำหรับสี Cosmic Black นะครับถ้าเป็นสี Rainbow Spectrum จะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าห้า มิลลิเมตรประมาณนี้นะฮะก็ถือว่ามีตัวเครื่องที่บางพอสมควรแล้วก็น้ำหนักดีมากนะครับเครื่องไม่หนักเลย feeling การจับดีมากๆข้างๆเครื่องก็จะเป็นแบบว่าเหลี่ยมๆนะครับรูปทรงคล้ายๆกับรุ่นท็อปของเขานะที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ด้านซ้ายมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะมีสล็อตใส่ซิมมาให้สล็อตใส่ซิมที่ให้มาจิ้มออกมาจะเป็นแบบ hybrid slot จะเพิ่ม memory card ได้นะจ๊ะรุ่นนี้แต่ว่าต้องเลือกระหว่างใส่ซิมหรือว่าใส่เมมใช้งานสองซิม ห้าจี ได้สำหรับรุ่นนี้นะฮะด้านบนมีไมค์ตัดเสียงมาให้หนึ่งตัวด้านขวามีปุ่ม power มาให้หนึ่งอันตรงปุ่ม power รุ่นนี้ไม่ได้ฝังสแกนลายนิ้วมือมาให้เหมือนค่ายอื่นนะรุ่นนี้ได้สแกนลายนิ้วมืออยู่ใต้จอส่วนด้านล่างตัวเครื่องมีพอร์ตชาร์จ Type C ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC มีไมค์ตัดเสียงมาให้หรือว่าไมโครโฟนมาให้หนึ่งตัวนะฮะมีรูฟังแจ็ค สามจุดห้า มาให้หนึ่งตัวมีลำโพงหลักการออกแบบดีไซน์ตัวเครื่องเท่าที่ผมลองลองจับผมแอบขัดใจนิดนึงนะพอตำแหน่งรูแจ็ค สามจุดห้า มันอยู่ตรงเนี้ยเวลาที่เราใส่หูฟังเนี่ยนะครับแล้วเราเล่นเกมมันอาจจะมือแบบไปบังๆหรือว่าจับไม่ถนัดเท่าไหร่เวลาที่เราเล่นเกมนะฮะถ้าย้ายมาอยู่ด้านบนเนี่ยผมว่าน่าจะดีกว่านี้หรือว่าย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับด้านบนตัวเครื่องจะดีกว่านี้ส่วนหน้าจอ หกจุดสี่ นิ้วนะครับรุ่นนี้หน้าจอที่ได้จะเป็นจอ AMOLED refresh rate จอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเกือบดีแล้วหน้าจอสีสันสวยงามนะฮะแต่แอบเสียดายนิดนึงคือจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ขอบ่นหน่อยหลายๆค่ายให้ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ทำไม Oppo ไม่ใส่ เก้าสิบ มาให้หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มาให้ถ้าใส่มาให้นะน่าจะแบบ ดูแจ่มกว่านี้เยอะเลยใครที่เคยใช้มือถือจอ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มาฝากไว้ให้คิดสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับด้านหน้าตรงนี้มีติ่งเล็กๆมาให้นะฮะมาพร้อมกล้องหน้า สิบหก ล้านติ่งเล็ก มากๆครับทุกคนครับส่วนด้านหลังกล้องนะฮะสเปคที่ให้มาจะมาพร้อมกล้องหลัก หกสิบสี่ ล้าน มีเลนส์ macro มาให้ สอง ล้าน แล้วก็มีเลนส์ depth มาให้ สอง ล้าน กล้องเกือบสุดแล้ว ถ้าเปลี่ยนเลนส์ depth หรือว่า macro มาเป็นเลนส์ ultra wide สุดกว่านี้ แล้วก็ตรงบริเวณกล้องตรงนี้นะทุกคน ตอนที่เราใช้งาน ถ้าเราชาร์จแบตมีคนโทรเข้ามาหาเราตรงนี้มันจะมีไฟแจ้งเตือนมาให้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมพามาดู หลายๆคนอาจจะงงนะฮะ มีไฟแจ้งเตือนมาให้คล้ายๆกับรุ่นท็อปของเขาเลยนะครับ เข้าไปดูได้ตรงที่ตั้งค่าการปรับเปลี่ยนในแบบของคุณมาที่ไฟหรี่สลับสว่าง เห็นไหมตรงนี้จะมีไฟแจ้งเตือน หรือว่ามีไฟสีฟ้ามาให้เราด้วยนะฮะคล้ายๆกับรุ่นก่อนหน้านี้ของเขาเลยนะทุกคนเวลาที่เราชาร์จแบตมีไฟขึ้นนะฮะมีคนโทรเข้ามามีไฟขึ้นนะครับหรือว่ามีการแจ้งเตือนแอปต่างๆมีไฟขึ้นนะเราสามารถมาตั้งนะครับว่าอยากจะให้มันแจ้งเตือนแอปอะไรแล้วก็มีไฟขึ้นเนี่ยตั้งได้เลยนะทุกคนธงทีมอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าตัวหนังสือสามารถเข้ามาเปลี่ยนได้ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ในการสแกนลายมือใต้จอนะครับสามารถเข้ามาเปลี่ยนได้ตามแบบสไตล์ของเราประมาณนี้นะครับรุ่นนี้เกี่ยวกับอุปกรณ์นะฮะเราจะได้ Android สิบเอ็ด นะทุกคนแล้วก็ครอบทับด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันสิบสอง ใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะ RAM นะครับแปดกิกเพิ่มได้อีกห้ากิกสามารถเลือกเพิ่มสามกิกหรือว่าห้ากิกได้ตรงนี้เลยนะครับตรงการขยายผล RAM เวอร์ชัน Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ประมาณนี้นะ ซี พี ยู Snapdragon หกเก้าห้า เล่นเกมดีแน่นอนสำหรับรุ่นนี้ตรงนี้นะฮะเลื่อนลงมาก็จะมีให้เราบันทึกหน้าจอตรงบันทึกหน้าจอก็รับการอัดเป็นแบบเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับสูงสุดไม่รองรับเป็นแบบ หนึ่งพันแปดสิบ นะส่วน frame rate อยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับใครที่เป็นสาย cast เกมประมาณนี้ฝากไว้คิดสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มี เอ็น เอฟ ซี มาให้สำหรับใครที่เป็นสายเกมโหมดเกมมีมาให้นะครับสำหรับในรุ่นนี้สามารถเข้ามาเพิ่มเกมได้เกมมีมาให้รุ่นนี้นะฮะใครที่เป็นสายเกมโหมดเกมมีมาให้นะครับ AnTuTu Snap หกเก้าห้า เท่าที่ผมลอง test เอาไว้ได้คะแนน สามแสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คะแนน จี พี ยู หนึ่งแสน คะแนน สายเกมไม่ผิดหวังแน่นอน Genshin Impact ปรับภาพต่ำสุด หกสิบ เฟรมเล่นได้ลื่นๆแน่นอนนะฮะ เพราะว่าผม test มาแล้วผมเลยกล้าพูดไง <laughs> Netflix รุ่นนี้สามารถรับชมได้เป็นแบบ แอล หนึ่ง ความละเอียดสูงสุด Full เอช ดี ให้มาดีแล้ว หลักๆประมาณนี้นะครับสำหรับซอฟต์แวร์ต่างๆ แล้วก็การใช้งานต่างๆนะฮะก็ถือว่าได้ Color โอ เอส สิบสอง เนี่ยก็ถือว่าล่าสุดของเขาแล้วนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด ด้วยคะแนนเยอะมากสำหรับรุ่นนี้ ต่อมาเรามาลองทดสอบลำโพงกันดีกว่าสำหรับลำโพงรุ่นนี้ตามสเปคที่เขาให้มานะครับจะมาพร้อมกับลำโพงตัวเดียวแอบเสียดายเหมือนกันตัวนี้คุณจะไม่ได้ลำโพงคู่แล้วก็จะไม่มีระบบเสียง Dolby Atmos มาให้เหมือนค่ายอื่นฝากไว้ให้คิดนะเทสลำโพงกันสักนิดนึงครับเสียงลำโพงเป็นยังไงบ้างสำหรับลำโพงตัวเดียว ลำโพงเสียงดังทุกคนจอสวยมาก มิติเสียงกลางๆครับตามแบบสไตล์ลำโพงโมโนปกตินะ ฟังได้ฟังได้ฟังได้ ไม่ได้แย่ เบสไม่หนักมากเบสกลางๆเสียงออกแห้งๆหน่อยทุ้มๆหน่อย เสียงลำโพงไม่ดังมากทุกคนลำโพงกลางๆเลยอะตามแบบสไตล์ของลำโพง mono อะฮะเน้นดังไว้ก่อนเบสกลางๆเสียงออกทุ้มๆหน่อยนะฮะเสียงทุ้มๆดังๆเนี่ยดูหนังน่าจะฟินนะครับแล้วก็การใช้งาน YouTube นะจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์จัดว่าไม่ได้แย่นะถ้าไม่รู้สเปคไม่รู้ว่าเป็นจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์เลยนะส่วนการ touch มอเตอร์สั่นมอเตอร์สั่นให้มาดี touch โอเคนะมอเตอร์สั่นติดนิ้วมากทุกคนสำหรับรุ่นนี้ลองลองดูนะมอเตอร์ไม่เพี้ยนเลยนะตึ๊บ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 สั่นติดนิ้วมากต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องกล้องกันดีกว่าสำหรับรุ่นนี้ตามสเปคอย่างที่บอกไปได้กล้องหลัก หกสิบสี่ ล้าน มาพร้อมกับเลนส์ macro สอง ล้านเลนส์ depth สอง ล้านนะครับหน้าตาโหมดกล้องประมาณนี้ครับสิ่งที่คุณจะได้เลยตอนที่คุณซื้อครับหลักๆเป็นการถ่ายภาพปกติคุณจะไม่สามารถถ่ายเป็นมุมกว้างได้นะฮะเพราะว่ารุ่นนี้ตามสเปคไม่มีมุมกว้างมาให้การซูม สูงสุดรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมลองดูซิว่ามันซูมได้สูงสุดเท่าไหร่สูงสุดอยู่ราวๆประมาณ หกเอ็กซ์ ประมาณนี้อันนี้ หนึ่งเอ็กซ์ ภาพ ประมาณนี้อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดอะไรเลยนะเบลอคือเบลอด้วยเลนส์เลยนะครับทุกคนจัดว่าใช้ได้สีสันจัดจ้านในย่านนี้ภาพไม่ได้แตกมากก็ถือว่ายังชัดอยู่นะริ้วรอยนะครับเขียนแบบชัดเจนเลยจัดว่าไม่ได้แย่นะทุกคนสำหรับรุ่นนี้เท่าที่ได้ลองลองนะฮะกล้องโอเคเท่าที่ลองแล้วก็รุ่นนี้นะครับเราสามารถที่จะ retouch เอ ไอ ได้มี เอ ไอ มาให้ตอนที่เราถ่ายภาพด้วยนะครับฟิลเตอร์ มีมาให้ประมาณนี้นะครับส่วนการถ่ายภาพ Portrait รุ่นนี้เราสามารถเปิด เอ ไอ Portrait ได้นะครับเอาไว้แบบว่าหน้าเนียนๆนะฮะแล้วก็ฟิลเตอร์รุ่นนี้มาพร้อมกับ Bokeh Flare Portrait มาด้วยนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถถ่าย Color Portrait ได้ด้านหน้าเป็นสีสีด้านหลังเป็นขาวดำอย่างเงี้ยที่ดูไม่มีมาให้ตรงนี้เราสามารถปรับ bokeh ได้ ก็ถือว่าใช้ได้นะตัดขอบดีอยู่ว่าใช้ได้อยู่นะส่วนการถ่ายวิดีโอรุ่นนี้ที่ได้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ แบบ สามสิบ ถ่าย โฟร์ เค ไม่ได้แอบเสียดายนิดนึงแล้วก็ตอนที่เราถ่ายเป็นโหมด เอ ไอ Retouch เนี่ยความละเอียด drop ลงมาเหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะทุกคนโหมดกลางคืนมีมาให้ในรุ่นนี้มีฟิลเตอร์มาให้สามารถถ่ายได้กลางคืนซูมได้สูงสุดอ่ะ หกเอ็กซ์ เหมือนกันนะครับซูมได้สูงสุดส่วนโหมดการใช้งานต่างๆที่มีมาให้ในรุ่นนี้นะฮะหลักๆก็จะมีการถ่ายวิดีโอแบบคู่ Slow Motion Video Time Lapse Video โหมด Pro โหมด เอช ดี พิเศษรู้สึกว่าในรุ่นนี้เนี่ยถ้าเราปรับเป็นโหมด เอช ดี พิเศษความละเอียดกล้องจาก หกสิบสี่ ล้านจะได้ความชัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านนะมีโหมดพาโนรามามาให้นะครับมี macro มาให้มีสติกเกอร์มาให้แล้วก็มีระบบสแกนข้อความมาให้สติกเกอร์มีมาให้โหลดเยอะพอสมควรนะสำหรับใครที่ชอบถ่ายสติกเกอร์สามารถมาโหลดได้แล้วก็รุ่นนี้รู้สึกว่าตอนที่เขาโปรโมทเนี่ยมันจะมีอีโมจิให้เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยเดี๋ยวผมลองดูซิว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมไหมรู้สึกว่าสติกเกอร์น่าจะมีอีโมจิมาให้เราใช้งานด้วยนะฮะมีอีโมจิมาให้เราใช้งานด้วยจริงๆเห็นไหมฮะสามารถตั้งค่าอีโมจิได้ดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้นะครับ ใครจะดาวน์โหลดใช้งานอะไรประมาณนี้นะส่วนกล้องหน้าที่ได้มารุ่นนี้ให้มา สิบหก ล้านลองถ่าย portrait ไปก่อนนะเบอร์เนียนกริบเลยทุกคนโอ้โหกล้องหน้า skin tone ดีมากบอกเลย กล้องหน้าถ่าย เอช ดี อาร์ ได้ด้วยนะโหมด Portrait นะฮะการปรับไปนงใบหน้าก็ตามแบบสไตล์ของ Oppo ปรับได้เยอะเหมือนเดิม มีการถ่าย bokeh การถ่าย bokeh ก็ปรับเปอร์เซ็นต์การเบลอได้ฟิลเตอร์รุ่นนี้โอ้กล้องหน้ามี เอ ไอ Color Portrait มาให้ แต่ว่ากล้องหลังไม่มี เอ ไอ Color Portrait มาให้ กล้องหน้าตอนที่เราถ่ายเซลฟี่มี Bokeh Flare Portrait มาให้ด้วยนะครับ ถือว่าจำเลยทุกคนถือว่าจำจัดๆวิดีโอกล้องหน้า หนึ่งพันแปดสิบ ถ่าย Beauty เหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบ วิดีโออ่ะไม่มี เอ ไอ Color Portrait มาให้นะสำหรับรุ่นนี้กล้องหน้าถ่ายกลางคืนได้ถือว่าจำคุณภาพกล้องประมาณนี้ฮะเท่าที่ผมลองสีสัน skin tone ไว้ใจได้ คุณภาพก็ถือว่าโอเคนะครับ การตัดขอบถือว่าโอเคนะ นิ้วอาจจะหายหายนิดนึง แต่ก็จัดว่าไม่ได้แย่นะครับ
คือการทดสอบการอัดวิดีโอนะครับบน OPPO Reno เจ็ด Z ห้า จี นี่ ฮะวัดแสงเป็นยังไงบ้าง วัดแสงดีนะ แสงไม่วูบวาบนะครับ โฟกัสก็ถือว่าใช้ได้ โอเคเลย
วิดีโอก็ประมาณนี้ ตอนที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยมุมอาจจะแคบๆหน่อยนะครับ แต่แตกต่างจากตอนที่เราถ่ายเซลฟี่ปกติ แล้วก็การถ่ายวิดีโอรุ่นนี้เนี่ยตอนที่เราถ่ายเนี่ยถ้าเป็นวิดีโอปรับ beauty ความละเอียดจะ drop ลงนะครับ ใครที่เป็นสาย TikTok อาจจะต้องพิจารณานิดนึงนะฮะ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะ ถ้าเปิด beauty อาจจะ drop ลงนิดหน่อย นี่คือสิ่งที่ได้บน OPPO Reno เจ็ด Z ห้า จี เท่าที่ผมลองแกะกล่องให้ดูหลักๆประมาณนี้ ถือว่าสเปคให้มาน่าสนใจ ได้ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ ได้ Snapdragon หกเก้าห้า กล้องหลังจัดเต็มอยู่ หกสิบสี่ ล้าน แอบเสียดายไม่มีเลนส์มุมกว้างมาให้ ตัวนี้หน้าจอได้หน้าจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ฝากไว้ให้คิด แบต สี่พันห้าร้อย ถามว่าเยอะไหม ยังไม่เยอะสักเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับคู่แข่งชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ก็ยังไม่เท่าไหร่ บางค่ายจัดมาเป็นแบบ หกสิบ วัตต์ หกสิบหก วัตต์ หกสิบห้า วัตต์ รุ่นนี้นะครับ โดยรวมเท่าที่ผมลองจับ ผมชอบดีไซน์ ดีไซน์โดยรวมสวยมาก ผมคิดว่าสี rainbow เนี่ยน่าจะสวยกว่านี้ ดีไซน์โดยรวมเนี่ยถอดรุ่นท็อปมาเลย ถือว่าเป็นมือถือที่น่าสนใจครับ สิ่งที่คุณจะได้เลยครับ หลักๆ Snapdragon หกเก้าห้า แบต สี่พันห้าร้อย ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ กล้องหลัง สาม เลนส์ หกสิบสี่ ล้านนะครับ กล้องหน้า สิบหก ล้าน ดีไซน์สวย ดีไซน์พรีเมียมสุดๆครับ ที่สำคัญด้านหลัง เวลามีคนโทรเข้ามา หรือว่ามีการแจ้งเตือน มีลูกเล่น มีไฟแจ้งเตือนมาให้เราด้วย เจ๋งมากๆ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับ OPPO Reno7 Z ห้า จี แล้วก็รู้สึกว่าณตอนนี้เขาจะมีของแถมมาให้เราด้วย ที่ Oppo ก็ส่งมาให้ผมเนี่ยจะเป็นกล่อง Special Gift ด้านในพอเราเอาออกมาเนี่ยทุกคนมันก็จะมีกระเป๋ากระเป๋าเท่ๆแบบนี้นี่ถ้าทุกคนไปจองกันกระเป๋าคือดีเลย ตรงนี้มีโลโก้ Oppo ด้วยซิปซับอะไรเงี้ยนะฮะดีมากเป็นกระเป๋าหนังสีดำๆนะครับใหญ่มากๆเอาไปออกกำลังกายหรือว่าเอาไปแบบว่าใส่ตอนกลับบ้านต่างจังหวัดได้แบบสบายๆเลยงั้นถ้าใครชอบฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ครับสำหรับในคลิปนี้ครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็แล้วกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับสำหรับในคลิปนี้ยังไงก็ขอตัว bye bye ไปก่อนนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ